งามถิ่นทะเลของไทยร้อยลำเรือไป ใจผูกพันใจร้อยใจ รัก ห่วงท้องทะเลสุดห่วง
สวัสดีค่ะรายการชีวิตไม่สิ้นหวัง ยังพาท่านผู้ชมมาชมกิจกรรม ณ พุทธสถานกองเรือยุทธการ ซึ่งเป็นวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ในวันสำคัญของกองทัพเรือ คือวันอาภากร เพื่อรำลึกถึงพลเรือเอก พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ค่ะ
ที่มาของวันอาภากรนี่ ก็เป็นวันที่มีความหมายสำหรับ กองทัพเรือไทยเป็นอย่างมาก ก็คือเป็นวันที่สิ้นพระชนม์ของเสด็จเตี่ยนะครับ หรือ นาม นามของพระองค์เต็มๆก็คือพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับซึ่งปีนี้ครับ เป็นปีที่ท่านได้สิ้นพระชนม์มาถึง เก้าสิบเอ็ด ปีแล้วนะครับก็คือท่านสิ้นพระชนม์เมื่อ สิบเก้า พฤษภาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก นะครับ ซึ่งสำหรับวันนี้ ทางกองทัพเรือได้ถือว่าเป็นวันสำคัญและได้กำหนดเป็นวันอาภากร เพื่อที่จะได้ระลึก ในคุณูปการที่ท่านได้ สร้างไว้ให้กับกองทัพเรือราชนาวีไทยนะครับนะครับ ซึ่งโดยปกติทุกๆปีนะครับก็จะมีการ บวงสรวงแล้วก็จัดกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์นะครับเพื่อเทิดพระเกียรติและก็เป็นถวายเป็นพระราชกุศลแก่แด่พระองค์ท่านครับซึ่งในปีนี้สำหรับกองยุทธการนะครับภาพของงาน ได้มีภาพซึ่งใหญ่ขึ้นด้วยพระ ของพระอาจารย์เอกชัยสิริยาโนนะครับแห่งวัดใหม่ศรีร่มเย็นอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะครับท่านได้นำดารามาร่วมกิจกรรมนะครับ ตั้งแต่ตั้งแต่เช้านะครับ ก็คือ มีพิธี เจริญพุทธเจริญพุทธมนต์นะครับพร้อมทั้งได้ไปให้อาหารสุนัขของศูนย์อนุบาลสุนัขกองเรือยุทธการครับ ก็ในช่วงเย็นนะครับ ก็จะเป็นพระมหาสมปองตารปุตโตนะครับได้มาแสดงธรรมบรรยายให้กับ ยุทธการแล้วก็ ข้าราชการทรในพื้นที่สัตหีบรวมทั้งประชาชนทั่วไปในพื้นที่สัตหีบด้วยครับผมก็เชื่อว่าในทุกๆปี ของวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม หรือมีกิจกรรมดีๆนะครับสำหรับกองยุทธการนะครับก็คงจะได้จัด เช่นนี้อีกตลอดไปครับ
ถิ่นทะเลของไทย ร้อยลำเรือแล่น
ใต้ท้องทะเลสีครามแห่งนี้ ภารกิจหนึ่งที่ชาวทหารเรือแห่ง ยุทธการได้ทำหน้าที่ด้วยความเมตตาด้วยความรักในสรรพสัตว์ก็คือการดูแลอนุรักษ์เต่าทะเล เต่าที่ถือได้ว่ามีอายุยืนยาวที่สุดค่ะ ด้วยการนำมาอนุบาลนำมาดูแลเลี้ยงดูก่อนที่จะแข็งแรงสามารถนำปล่อยสู่ธรรมชาติคืนสู่ทะเลอันกว้างใหญ่ต่อไปค่ะ และในวันนี้คณะของเราได้มีโอกาสคืนชีวิตเต่าทะเลให้กลับคืนสู่บ้านอันแท้จริงของพวกเขานั่นก็คือท้องทะเลอันกว้าง ค่ะ
สิ่งง่ายๆที่พวกเราจะร่วมกันอนุรักษ์เต่าทะเลเหล่านี้ได้เลยนะครับก็คือหนึ่งนะครับเราร่วมกันไม่บริโภคไข่เต่าหรือเนื้อเต่าทะเลเนี่ยพวกนี้นะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้เต่าทะเลเป็นสัตว์คุ้มครองประเภทที่หนึ่งนะครับมีความผิดทางกฎหมายอยู่แล้วนะครับอย่างที่สองเลยเวลาเราไปเที่ยวทะเลเนี่ยนะครับเราก็ อย่าทิ้งขยะหรือถุงพลาสติกต่างๆลงไปในท้องทะเลนะครับเนื่องจากเมื่อว่าท้องทะเลเนี่ยเมื่อสกปรกแล้วนะครับจะทำให้ กีดขวางการ วางไข่ของเต่าทะเลด้วยนะครับแล้วก็ เต่าทะเลเนี่ยอาจจะคิดว่าถุงพลาสติกเหล่านั้นเนี่ยเป็นแมงกะพรุนนะครับเมื่อกินเข้าไปเนี่ยก็จะทำให้ระบบขับถ่ายเขาไม่ทำงานก็จะเสียชีวิตเป็นจำนวนมากครับง่ายๆแค่นี้ครับที่เราจะร่วมกันอนุรักษ์กันนะครับ
ในช่วงค่ำยามแดดร่มลมตกบรรยากาศเย็นสบายจิตสงบ พร้อมฟังธรรมอันประเสริฐเพื่อสร้างสติปัญญาให้กับตนเอง โดยพุทธสถานกองเรือยุทธการจัดกิจกรรมฟังพระธรรมเทศนาเนื่องในวันพิเศษวันนี้ค่ะ
แต่ทางกองเรือยุทธการเนี่ยเนื่องจากว่ามีข้าราชการและครอบครัวเนี่ยอยู่เป็นจำนวนมาก ก็ถือว่าเป็น เป็นชุมชนใหญ่ชุมชนหนึ่ง เราก็ถึงจัดให้มีพุทธสถานเพื่อให้คน ข้าราชการและ นอกหรือว่าลำบากในการที่จะอยากจะทำบุญพื้นที่ของกองเรือยุทธการนี้ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ของ ประชาชนทุกคนนะครับของเราก็ได้เปิดให้ประชาชนเนี่ยเข้ามาพักผ่อนได้นะครับ ในทุกวันหยุดหรือวันหยุดเทศกาลต่างๆเนี่ยก็จะมีประชาชนทั่วไปได้เข้ามาใช้พื้นที่ของเราในการพักผ่อน นะครับซึ่งเราก็ถือว่า ทุกท่านเป็นแขกนะครับก็ เชิญให้เข้ามาใช้ได้เพราะว่า พื้นที่แห่งนี้ก็เป็น ของของของคนไทยทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับ
รับฟังธรรมบรรยายโดยพระมหาสมปองตาลปุตโต พระนักเทศน์ชื่อดังที่บรรยายธรรมได้ทั้งความสนุกและความรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ
งานนี้เกิดขึ้นได้ก็พระอาจารย์เอกชัยศิริยาโนแล้วก็คณะศิษยา ดาราช่องสามนะฮะและอีกมากมายหลายท่าน ได้มาร่วมมือร่วมใจกันจัดงานบรรยากาศสวยงามมาท่านแล้วมีอะไรที่เป็นบุญเป็นกุศลมากมายเราได้ ได้ไปเยี่ยมน้องหมานะน้องหมานะศูนย์อภิบาลสุนัข นะ แล้วก็ได้ไปปล่อยเต่านะฮะจะมีเต่ากระ เต่าตะนุตะหนุอะไรเนี่ยนะฮะก็ได้ทั้งบุญได้ทั้งกุศลแล้วก็ได้เห็นอะไรต่างๆมากมายส่วนช่วงนี้เป็นช่วงเย็นๆนะฮะแดดร่มลมตก นะทานข้าวทานปลากันแล้วสำหรับญาติ ได้ฟังธรรมะวันนี้เราเน้นเรื่องเดียวนะฮะเรื่องสีฮะท่านเรื่องสีมัคคา สามัคคีกันและกัน นะจะเห็นว่าความสามัคคีก่อให้เกิดงานนี้ขึ้นมา ก่อเกิดบรรยากาศที่เป็นมิตรหลายท่านทักกันไม่ได้เจอกันมายี่สิบกว่าปี นะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วมาเจอกันที่นี่โอ้โหฟังน้ำเสียงท่านคือ บังเอิญมากดีใจมากได้พบมาเจอกันเพราะ ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะนำความสุข ขอเติมสักนิดนึงและความสำเร็จมาให้ด้วย เจริญพร
มีประชาชนเข้ามาฟังธรรมจับจองพื้นที่กันตั้งแต่เช้าจนเต็มล้นออกมานอกห้องเลยทีเดียวค่ะ รับฟังธรรมบรรยายจากพระอาจารย์สมปองตาลปุตโตด้วยใจที่เบิกบานยิ้มแย้มในธรรมอย่างมีความสุขด้วยกันทุกคนเลยนะคะ
กองทัพเรือนะครับหรือว่าหน่วยงานในกองทัพนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแต่ละ พุทธสถานเอาไว้สำหรับให้กับข้าราชการนะครับได้มาปฏิบัติธรรมหรือจัดกิจกรรมวันสำคัญสำคัญทางศาสนานะครับไม่ว่าในเรื่องของว่าวันพระก็จะมีการ ทำบุญใส่บาตรนะครับโดยนิมนต์พระตามพื้นที่ต่างๆที่ใกล้เคียงนะครับได้มารับบาตรนะครับเป็นประจำแล้วในวันพระใหญ่ก็ยังมีในเรื่องของนะครับมีการมานั่งวิปัสสนานะครับมีการอบรมธรรมโดยนิมนต์พระ ซึ่งมีชื่อเสียงนะครับแล้วก็อาทิเช่นพระมหาสมปองนะครับ มีพระพยอมกัลยาโนก็ได้ท่านก็ได้มาที่พุทธสถานกองยุทธการครับนะครับแล้วก็ทุกๆเช่นเดียวกันครับของของกองทัพครับเปิดทุกวันนะครับก็ตั้งแต่แปดโมงนะครับจนกระทั่งหกโมงเย็นได้ให้ประชาชนทั่วไปได้กราบสักการะบูชาพระประธานก็คือพุทธราชนาวีศรีชัยมงคลนะครับและถ้ามีกิจกรรมดีๆหรือเป็นกิจกรรมสำคัญเราก็จะ เปิดให้กับประชาชนซึ่งสนใจเนี่ยเข้ามาร่วมปฏิบัติด้วยครับ
อย่าท้อ ความหวัง
สัปดาห์หน้า เราอะไรมานำเสนอต่อท่านผู้ชมอีก ต้องคอยติดตามชมนะคะ
อย่าแพ้ใจตัวเรา
ในรายการชีวิตไม่สิ้นหวังทางช่องสามแห่งนี้ วันนี้ต้องขอขอบคุณที่ติดตามชมรายการค่ะ สวัสดีค่ะ
มีทางออกและมีฉัน เป็นกำลังใจ